สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมนะครับเคยใหญ่หนองบัวชาแนลนะครับผม วันนี้เราก็เป็นวันเสาร์นะครับ อากาศเช้าๆเราก็มารดน้ำต้นไม้นะครับ รดน้ำผักนะครับที่เราปลูกไว้นะครับผม นี่ก็เป็นต้นถั่วนะครับ กำลังแห้งนะครับผม อายุก็เยอะแล้วเราก็ปลูกต้นเล็กขึ้นมาแซมเนาะนี่ แล้วก็ต้นเล็กขึ้นมาแซมนะครับ เพื่อที่ว่าต้นใหญ่ เราจะตัด พอมันหมดอายุนะครับ เราก็จะตัดออกนะครับผมตัดให้เหลือ30เซนนะครับ ตรงโคนต้นนะนี่ ตรงโคนต้นเนี่ยตัดให้เหลือ30เซนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็จะให้ต้นเล็กขึ้นไปก่อนนะครับผม จะเป็น2รุ่นเนาะ เป็น2รุ่น กำลังสวยงามเลยนะครับ ต้นพริกเรา แต่ต้นไหนที่อยู่ในร่มนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบจะหยิกนะครับ ไม่ใช่เขาเป็นเชื้อรานะครับ แต่ว่า เขาอาจจะได้รับแสงไม่เพียงพอนะครับ เนี่ย ก็เลยเกิดเป็นลักษณะการใบหยิกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม เขายังออกลูกได้อยู่นะครับ แต่ว่าลูกจะไม่ดกเท่า ใบปกตินะครับผม เท่าต้นปกติเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศดีๆนะครับ ผมตื่นเช้ามาก็ตื่นสายนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำงานนะเราก็ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกด้วยนะครับวันนี้ก็ฟรีสไตล์ครับผม ฟรีสไตล์ครับเพื่อนๆ <coughs> ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามนะครับ รับชมกันมาตั้งแต่ คลิปแรกนะครับ ผมก็เริ่มทำนะครับเพิ่งเริ่มทำ ก็ได้ผู้ติดตามมาครบ 1,000 แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือชั่วโมงนะครับ เหลือชั่วโมงการ รับชมนะครับ ที่ยังไม่ผ่านนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆช่วยดันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าข้าวโพดเราจะได้กินหรือเปล่านะครับนี่ แต่ว่าก็เริ่มโตแล้วนะครับ เริ่มจะ30 เซนแล้วข้าวโพดเรา สำหรับก๊อกก๊อกก๊อกนะคือน้องไก่นะครับ นี่ครับ มีตัวผู้คุมฝูง1ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวเมียอยู่ประมาณ9ตัว แต่ขาไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเอามาจากเพื่อนนะครับ ที่เขาทำงานที่ฟาร์มไก่นะครับ ก็ได้ตัวที่ขาไม่ดีมาเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เขาก็ยังออกไข่ได้อยู่นะครับ ก็ดูแลกันไปครับผม เราไม่ได้ตั้งใจจะกินเนื้อเขานะครับ ตั้งใจจะกินไข่นะครับ เลี้ยงไว้กินไข่อย่างเดียว ก็ไม่อยากฆ่าหรอกครับ ไม่อยากทำร้ายนะครับ โอ้หิวมากเลยนะครับเนี่ยเดินไม่ได้นะครับ ไก่ กลับมาดูต้นพริกเราต่อนะครับผม นี่ก็ไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะครับแต่สวยนะครับแตกยอดสวยมากเลยนะครับ แตกยอดสวยมากเลยนะครับ ก็มีแต่ขี้ไก่นะครับจากเล้าของเราเองนะครับปุ๋ยนะครับผม ทำความสะอาด คอกไก่แล้วก็เอาขี้ไก่มาใส่ ต้นพริกนะครับรู้สึกว่าจะสวยมากเลยนะครับเพราะว่าพริกชอบขี้ไก่นะครับผม จากการทดลองของผมเองนะครับ ที่ลองดูแล้วมาดูมะเขือครับ แตกมากเลยนะครับมะเขือ ดู โอ้วันนี้ลูกใหญ่แล้วนะครับจะได้เอาไปซุปแล้วนะครับผม ดูลูกมะเขือนะครับ นี่ก็โดนขี้ไก่ไปเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า อะไรนะ ขี้ไก่กินผล ขี้วัวกินใบขี้หมูกินหัวนะครับ หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าขี้ไก่นี่ถ้ามาใส่พืชผลนี่ พืชที่เป็นออกผลนะครับ จะดกนะครับผม เพราะอะไรครับ เพราะขี้ไก่มีโพแทสเซียมนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ มีโพแทสเซียมเยอะนะครับผม ทำให้ออกลูกได้เยอะนะครับผม ไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะ ดูสิต้นมะเขือเรา แต่ว่าก็ตายไปเยอะนะครับเพราะว่าน้ำไม่พอผมรดน้ำไม่พอแล้วมันร้อนเนาะ เดือนเมื่อกี้ร้อนมาก เราจึงปล่อยน้ำนะครับให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับผม น้ำเต็มที่ไปเลยเดี๋ยวตอนเย็นเข้ามาเก็บเอา ตัวนี้ก็เป็นพริกนะครับผมที่ได้มาจาก เพื่อนๆที่เอามาฝากปลูกไว้นะครับ ใบใหญ่มากเลยครับต้องรอดูลูกว่าครับลูกมันจะ แบบไหนนะครับนี่ แต่ว่าโดนขี้ไก่ไปเหมือนกันครับ กำลังฟูเลยโดนขี้ไก่ไป แต่ก่อนนะครับอยู่บ้านนะครับเห็นแต่ตานะครับที่เอาขี้ไก่ไปใส่ พริกใส่พืชผลนะครับรู้สึกว่ามันจะ โตไวแล้วก็ลูกดกนะครับลูกใหญ่นะครับผมเนี่ย เราก็เลยลองเอามาทำดูครับเพราะว่าเรามีฟาร์มไก่อยู่แล้วนะครับผมแต่วันนี้ก็จะทำความสะอาดฟาร์มไก่นะครับ ครบรอบวันอาทิตย์ก็จะทำความสะอาดครั้งหนึ่ง ก็จะตัดต้น นี่ครับต้นข้าวโพดออกนะเพราะมันเยอะเกิน มันจะแย่งอาหารกันนะครับ แต่ก็สวยนะครับต้นข้าวโพด ตัดให้ไก่นี่แหละมารดน้ำก่อน รดน้ำแล้วก็ให้อาหารไก่เปลี่ยนน้ำไก่ก่อนนะครับ เราก็จะเปลี่ยนน้ำไก่นะครับผม น้ำไก่ก็มีสองถังเนาะ แต่กินไม่ค่อยหมดหรอกครับเพราะไก่พวกนี้ไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยกินน้ำ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เขาอาจจะงงนะว่า ผมได้คุยอะไรนะครับ ไม่ต้องงงหรอกครับผม มันจะเข้าหน้าฝนแล้วเราต้องทำ เอาผ้ายางมาคลุมนะครับ ทำเสาขึ้นใหม่ ไม่งั้นไก่จะอยู่ไม่ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับที่เข้ามาชมนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ กับช่องของเราด้วยนะครับผมไก่ใหญ่น้องบัว Channel นะครับ ขอโอกาสนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับผมให้ได้ผ่าน เปิดรายได้กับเขาบ้างนะครับ สำหรับช่องผมนี่ก็เป็นแนวทางการทำงานในภาคการเกษตรในอิสราเอลนะครับผมเป็นแรงงานไทยเนาะ สำหรับผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะครับก็เพื่อ กินนะครับผมเพราะว่าพริกนี่เราซื้อเขานี่500 กรัมนี่แพงมากนะครับประมาณ50 เชคนะครับผมเนี่ย พริกเผ็ดเนาะพริกเผ็ดบ้านเราอะ ถ้าเราปลูกไว้อย่างนี้มันก็คือว่า มันไม่ต้องซื้อครับพริกเราไม่ต้องซื้อเลย เผ็ดเหมือนกันครับ ตำส้มตำตำอะไรก็เผ็ดเหมือนกัน แล้วก็ก่อนนี่พวก นี่ครับ สะระแหน่นี่ก็ต้องไป หาซื้อนะครับนี่แต่ก่อนนะเราไม่ได้ปลูกเนาะ ช่วงนั้นยังไม่ได้ปลูกนะครับ ตะไคร้นี่ก็ต้องซื้อนะครับหอมก็ต้องซื้อซื้อทุกอย่างนะ แต่ตอนนี้คือว่า เราไม่ต้องซื้อนะครับเราไม่ต้องไปวิ่งหากับเพื่อนแล้วนะครับ เนี่ยเราก็ อยากกินแล้วเข้าสวนนะครับ ก็แค่นั้น ก็คือว่าเราแนวคิดนะครับคือปลูกแบบผสมผสานนะครับ ปลูกแบบผสมผสานนี่คืออะไรครับ ถ้าเราอยากกิน ต้มนะครับผมต้มมันมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับมีวัตถุดิบอะไรบ้างก็มีข่า ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับผม แล้วก็ พริกนะครับ หอมนะครับ กระเทียมนะครับ เราก็ปลูกครับเราไม่ต้องไปซื้อเลยนะครับถ้าเราปลูกขึ้นมาแล้วนี่ ไม่ต้องเข้าตลาดเลยนะครับ แต่มันก็ต้องอาศัย เวลาและความอดทนนะครับผม มันถึงจะผ่านพ้นไปได้นะครับ นี่ก็บรรยากาศรอบๆสวนเราเองนะครับผมพริกสวยมากเถ้าแก่มาเห็นนายจ้างมาเห็นนี่โห จะไฟเลยนะครับผมเมซุยานนะครับดีมากๆเลยนะครับ เขาก็ถามว่าเอาทำไมถึงปลูกนะครับเราบอกว่าไม่ต้องซื้อนะครับผม เพราะว่าการทำอาหารแต่ละครั้งเราใช้พริกเป็นหลักนะครับ ส่วนรองมาก็มีหอมนะครับ ถ้าลาบเราก็มีสะระแหน่นะครับ เราก็จะมีต้น นี่ครับ เขาเรียกอะไรนะ ผักอีตุนะครับผมผักอีตุบ้านเราเรียกผักอีตุ แต่ทางอื่นเรียกอะไรเราก็ยังไม่เข้าใจ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ